สวัสดีค่ะทุกคน madammouth คลิปนี้เป็นคลิปสปอนเซอร์จ้ะ <laughs> จัวมาตั้งแต่หัวคลิปเลยนะจ๊ะ และสินค้าที่เข้ามาก็คือตัวนี้จึงเป็น cleansing water ชื่อ WILD DORF Moisture Surge Micella Cleansing Water ไม่บ่อยนะที่เจ๊จะบอกว่าสปอนเซอร์มาตั้งแต่ต้นคลิปขนาดนี้ เหตุผลที่รับสปอนเซอร์ในแบรนด์ที่ไม่ใช่แบรนด์ใหญ่ มันมีเหตุผลเว้ย อย่างแรกเลยเขาเคลมมาเลยว่ามันเป็น cleansing water ที่ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบน ไม่มีน้ำมันที่ทำให้อุดตัน ไม่มีน้ำหอม และไม่มี synthetic color ก็คือสีสังเคราะห์นั่นเอง แค่4-5อย่างนี้คือมันโอเคแล้วกับผิวแพ้ง่าย เป็นสิวง่ายแบบเจนะคะ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่เขาเคลมมาเลยว่ามีนะคะ ก็คือนอกจากมันช่วยทำความสะอาดแล้ว มันยังช่วยบำรุงผิวด้วย เพราะมันมีส่วนผสมของแตงกวา ผักสามสี แล้วก็ sea water ตอนแรกที่เขาติดต่อมาให้เจ๊ review นั้น พูดเลยว่าเจ๊ไม่ได้รับงานสุ่มสี่สุ่มห้านะจ๊ะ เพราะว่ามันหมายถึงสภาพหนังหน้าของเจ๊ด้วยว่าพอใช้แล้วน่าจะพังหรือเปล่า เพราะถ้าพังนั่นหมายความว่าเจ๊ต้องเสียเวลาซ่อมหน้าเป็นเดือนไปหาหมอ กว่าจะซ่อมหน้าเสร็จกว่าจะทำคลิปได้ เฮ้ยมันไม่สนุก มันไม่คุ้มกับตังค์ที่ได้เลย ฉันก็เลยทำการทดสอบมันว่ามันทำให้ตามที่เขาเคลมมาว่ามันไม่ทำให้ผิวเสียสมดุลไม่ทำให้ผิวเสียสมดุล ค่า pH เท่ากับค่า pH ของผิวเราเลย แล้วก็ทำให้ความชุ่มชื้นของผิวไม่เสียไปนะคะ จริงไหม
การพิสูจน์ของเจ๊ก็คือใช้กระดาษลิตมัสมาวัดค่าความเป็นกรดเป็นด่างนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าดีเนี่ยต้องอยู่ที่ประมาณ 5-6 นะคะ ซึ่งของ WILD DORF เนี่ยก็ทำออกมาได้ 5.5 คือดีเลยนะ
สงสัยแล้วใช่ไหมว่าอีกรดด่างมันเกี่ยวอะไรกับหน้าหรอวะ พูดเลยว่าหน้าของเรามันมีแบคทีเรียตัวดีที่อยู่บนผิวเว้ย แล้วมันจะทำการผลิตไขผิว ซึ่งอีไขผิวเนี่ยมันจะเป็นเกราะป้องกันผิวไม่ให้เกิดอาการแพ้ แล้วก็ยังมีความสมดุล แล้วก็ดูชุ่มชื่นแบบนี้นะคะ แบคทีเรียตัวนี้ทำงานได้ดีในค่าความเป็นกรดอ่อนๆก็คือ 5.5 ถึง 6 อะไรที่มีความเป็นกรดด่างมากกว่านี้ทำให้มันเสียสมดุลอีแบคทีเรียพวกนี้ตาย พอตายแล้วไง พอตายปุ๊บมันก็จะไม่มีไขผิวมาคุ้มกันผิว ผิวก็จะแพ้ง่าย เป็นสิวง่าย แล้วก็บางทีก็แห้งไปเลย นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนที่ผิวแห้งแพ้ง่าย ควรใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีความอ่อนโยนต่อผิว แล้วก็มีค่ากรดด่างเท่ากับผิวของเราคือ 5.5 ถึง 6 นะคะ วันนี้เนี่ยเจ๊ทดสอบให้ดูเลย เพราะว่าเจ๊เนี่ยแต่งหน้า 2 ลุคด้วยกันนะคะ พูดเลยว่ายาวนานมาก เพราะ 2 ลุคนี้ถ่ายประมาณ 4 คลิปนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าตั้งแต่ลุคแรกลุคนี้จนถึงลุคสุดท้ายคืนนี้นะคะ หน้าเจ๊จะเป็นอย่างไงนะคะ ตามมาดูกันเลยค่ะ เสร็จแล้วว่าลุคแรกกับการปาดลิปสติกนะหุยไม่อยากลบเลยอะ <laughs> เดี๋ยวเจ๊ขอเปลี่ยนลุคเปลี่ยน accessory เปลี่ยนเสื้อผ้าหน้าผม โหยเสียดายจังเลยอะอ่ะนี่ฉันก็ลบหน้าออกมาแล้วเดี๋ยวฉันจะวัดให้ดูว่าปริมาณ น้ำในผิว ข้างนี้เป็นยังไงนะคะอ่ะ โอเค00เจ๊จะวัดข้างนี้ที่ ยังไม่ได้ล้างหน้านะจ๊ะ38 24นะ38 24ก็คือน้ำมันอะ38ข้างบนอะแต่ผิวข้างล่างมีความชุ่มชื่นแค่24น้ำมันมันผิว36ความชุ่มชื่น43นี่ฉันเข้าข้างไม่ได้เลยนะเพราะฉันไม่สามารถเปลี่ยนผลของอีกเครื่องนี้ได้เดี๋ยวฉันจะคลีนอีกข้างหนึ่งแล้วมาวัดกันอีกครั้งหนึ่งว่าไอ้ที่สีแดงตะกี้มันจะดีขึ้นไหมนะจ๊ะ อ่ะน้ำมัน28แล้วก็ water 42.7เดี๋ยวไปต่อกันอีกลุคหนึ่งมาดูซิว่าการตลอดเวลาในการทำ review นี้กับการใช้ WILD DORF Moisture Surge Micella Cleansing Water ตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้ผิว madammouth เนี่ย แห้งแล้วก็เสียความชุ่มชื่นใต้ผิวหรือเปล่านะคะก็แต่งไปด้วยทาแต่งไปด้วยลบไปด้วยแล้วก็วัดความชุ่มชื่นไปด้วยกันเลยนะจ๊ะไปลุคต่อไปเลย ตอนนี้4 ทุ่ม วันนี้จะเสร็จกี่โมงให้ทาย <laughs> เอาสิ มาต่อกันเลยรัวๆ
และหลังจากที่เจ๊เช็ดแล้วแต่งเช็ดแล้วแต่งอย่างนี้กับคลิป review คลิปเครื่องสำอางคลิปแต่งหน้าทั้งหมดทั้งมวลนะคะ madammouth ก็ลบเครื่องสำอางด้วยตัว WILD DORF Moisture Surge ตัวนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะพบว่าพอวัดความชุ่มชื้นของผิวแล้วเนี่ยความชุ่มชื้นของผิวเพิ่มขึ้นนะก็คือเขาสามารถทำความสะอาดเครื่องสำอางแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื่นให้ผิวได้ในเวลาเดียวกันแหละปรับสมดุลให้ผิวแล้วก็น้ำมันให้ผิวด้วยนะคะรูขุมขนกระชับดีถือว่าเป็นไอเทมที่ทุกสภาพผิวสามารถใช้ได้จริงๆจ้า
ไม่พลาดทุกคลิปของเจ๊ด้วยการ Subscribe กันบน YouTube อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆกันเอาไว้หรือกดไลค์แฟนเพจและกดเห็นโพสต์ก่อนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปทุกกิจกรรมเด้อค่ะเด้อ